ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye กันอีกเช่นเคยกับเกม Identity V กันในวันนี้ด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงมากนะครับ มาณที่นี้เพราะเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วไม่มีการอัปเดตคลิปนะ เพราะอาจารย์สั่งงานเยอะมาก คือแบบอาจารย์สั่งงานแบบ เหมือนกลัวผมมีวันหยุดอะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไม่เป็นไรวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลงคลิปให้เหมือนเดิมนะสัปดาห์นี้นะ ซึ่งวันนี้ก็ยังเป็นคอนเทนต์เดิมนะในการ รีวิวตัวละครกันอยู่นะ ซึ่งตัวละครที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ ผมมองว่าเป็นสายปั่นนะ มองว่าเป็นสายปั่นโดยเฉพาะเลยนะท่านผู้ชม ซึ่งไม่เหมาะกับการจู๊กนะ ถ้าเกิดจู๊กนี้ต้องแบบใช้แผ่นไม้หรือว่าแบบ นั่นแหละ ถึงจะมีแล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่ดีนะชม เราไปดูทางด้านของร้านค้ามายานะ ซึ่งผมซื้อไว้นานแล้วไอ้ตัวเนี้ย คือมันก็น่าเล่นอยู่นะตัวเนี้ย สนุกมากตัวนี้ เดี๋ยวผมหาสักแป๊บหนึ่ง เจอแล้วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวคลิกเข้าไปเลย นั่นก็คือช่างเครื่องกลนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเล่นช่างเครื่องกลให้ท่านผู้ชมดูนะ ซึ่งตัวนี้ก็น่าเล่นอยู่นะท่านผู้ชม ผมว่าเราไปดูทางด้านของ skill กันเลยดีกว่านะท่านผู้ชม skill แรกนะ เขาจะมีหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ของเขาเนี่ยจะถูกโจมตี เพียงครั้งหนึ่งก็สามารถโดนทำลายได้นะ แล้วก็การใช้อุปกรณ์ของเขาเนี่ยมันจะนานขึ้น 33% นะ มันไม่เหมือนลูกรักบี้ที่แบบ กองหน้าใช้นะ จะหมดไวมาก แล้วก็ถ้าเกิดช่างเครื่องกลเนี่ยถูกนั่งเก้าอี้หรือล้มเนี่ย แล้วก็เราควบคุมหุ่นยนต์อยู่เนี่ย มันจะลดไวปกติ ไวกว่าปกตินะ หุ่นยนต์ของเราเนี่ยคือเราสามารถควบคุมได้นะตอนนั่ง แล้วก็ความสามารถต่อไปนะท่านผู้ชม เขาเนี่ยจะกระโดดหน้าต่างช้าลง 30% นะ ไอ้ 30% ตรงนี้ก็คือมันรวมแผ่นไม้ด้วยนะท่านผู้ชม แผ่นไม้เขาก็กระโดดช้านะ แล้วก็ความสามารถต่อไปก็คือ เขาเนี่ยจะปั่นไฟไวขึ้น 10% นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขาควบคุมตุ๊กตาเนี่ย ความเร็วในการถอดรหัสตุ๊กตาเนี่ยมันจะเพิ่ม 25 เปอร์เลยนะ แล้วก็เพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยจะปั่นไวขึ้นอีก 3 เปอร์เลยนะ ถือว่าเป็น perk ที่ดีนะ แบบเป็นสาย buff ให้เพื่อนเลยนะ แบบ buff ยับยับเลยแบบ buff ปั่นไวอะท่านผู้ชม ความสามารถสุดท้ายนะท่านผู้ชมก็คือเป็นข้อเสียของเขานะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมเนี่ยได้รับบาดเจ็บหรือถูกนั่งบนเก้าอี้นะ จะทำให้ความเร็วในการถอดรหัสของเขาเนี่ย 35% ลดลงช้ามาก แล้วก็ความเร็วในการเปิดประตูนั้นลดลง 15% นะ เอฟเฟกต์ทับซ้อนได้ถึง 2 ครั้งเลยทีเดียวนะ เป็นผลเฉพาะแค่ช่างเครื่องกลนะท่านผู้ชม ซึ่งไอ key หลักสำหรับตัวนี้ผมมองว่า น่าจะเป็นที่ตัวหุ่นยนต์นะท่านผู้ชม หุ่นยนต์เขาเนี่ยจะไม่ได้รับ buff นี้นะ ซึ่งเราต้องรักษาหุ่นยนต์ดีๆนะ แล้วก็ วันนี้ผมก็จะมาลง rank ให้ท่านผู้ชมดูกันอีกเช่นเคยนะ ซึ่ง rank รีเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม ได้ถูกรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็อยู่ประมาณกวางหนึ่งมั้ง ถ้าจะไม่ผิดอยู่นี่นะ กวาง3-1นะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าไปเจอกันในเกมกันเลยดีกว่า ไปเจอกัน เอาแล้วดูเหมือนว่าจะเจอห้องเป็นที่เรียบร้อยกับโรงงานผลิตอาวุธนะท่านผู้ชมกับตัวละครช่างเครื่องกลที่ผมเล่นในวันนี้นะครับทางด้านของ Survival มีผู้อย่างรู้นักบินกองทัพมีแม่มดสาวแล้วก็ช่างเครื่องกลที่ผมเล่นนะตอนนี้ดูเหมือนว่าผู้อย่างรู้ส่งนกมาหาผมนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมหาเฮ้ยผมว่าผมเอาหุ่นยนต์แอบก่อน เดี๋ยวผมกดหุ่นยนต์เลยเนี่ยนะหุ่นยนต์อันนี้คือหุ่นยนต์เขานะ เดี๋ยวผมเอามาแอบไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ยเพื่อนปั่นดีกว่าเดี๋ยวผมปั่นพร้อมเพื่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวผมแอบแป๊บนึงนะ เฮ้ยผมปั่นเลยโอเคเดี๋ยวเราให้หุ่นยนต์ปั่นไปฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราก็ไปปั่นอีกเครื่องหนึ่งนะท่านผู้ชม โอ้ย คือ ไอ้ที่การเล่นของผมนะสำหรับผมนะก็คือ10วิเนี่ยจะกดไปดูประมาณ 7-8 วิจะกดไปดูหุ่นยนต์อีกทีหนึ่ง เพราะว่า skill check มันจะขึ้นนะท่านผู้ชม แล้วก็กดกลับมาหาทางด้านของช่างเครื่องกลอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ 7-8 วิแล้วก็กดไปหาทางด้านหุ่นยนต์อีกรอบหนึ่งนะฮะ เห็นไหม skill check มันจะขึ้นนะ แล้วเราก็กดย้อนกลับมาแล้วมาปั่นอีกเครื่องนี้ มันก็จะเป็นการปั่น2เครื่องไปพร้อมๆกันนะ แล้วก็กดมาดูอีกรอบหนึ่งนะ เปิด skill check มันขึ้นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเครื่องนี้ผมเอาให้เสร็จเลย เสร็จเป็นที่เรียบร้อย1เครื่องนะตอนนี้ไวมาก1เครื่อง แล้วผมก็ปั่นเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมปล่อยหุ่นยนต์ทิ้งไว้ตรงนั้นก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะเพื่อนเราหน้าห้องวีป่ะนะ ผู้อย่างรู้เราหน้าห้องวีป่ะนะ ไม่มีใครไปช่วยจริงดิ เอาจริงนั้นผมว่านักบินกองทัพควรจะไปช่วยนะตอนนี้ ซึ่งตัวผมมันก็ช่วยได้แหละท่านผู้ชมแต่คือมันจะช้าไง เดี๋ยวผมปั่นเลย จังหวะนี้ปั่น2เครื่องพร้อมกันนะ ยังไงแล้วก็ระเบิดไปทีนึงไงระเบิดทีนึงแล้วผมก็กดมากลับมา ตอนนี้ฆาตกรยังไม่รู้ว่าจะอยู่ไหนนะท่านผู้ชมดูเหมือนฆาตกรจะเฝ้าข้างบนนะ แล้วก็กด skill check ไปหนึ่งที แล้วก็กดกลับมาจังหวะนี้กลับไปกลับมาท่านผู้ชม ตาลาย <laughs> ดูเหมือนว่าผู้อย่างรู้จะตายนะไม่มีใครไปช่วยนะท่านผู้ชม แล้วฆาตกร warp ไปในวันนี้ผมควบคุมหุ่นยนต์นี้ก่อนเลย ไม่ใจเย็นใจเย็นดูเหมือนว่าเขาจะไล่ทางด้านของ แม่มดสาวนะเดี๋ยวผมเอาหุ่นยนต์แอบเลย แล้วเราก็ปั่นเครื่องนี้เลย ปั่นเครื่องนี้เลย เราปั่นเครื่องนี้เลยใกล้จะเสร็จละ เฮ้ยฆาตกรตีอะไรอ่ะ อ๋อ เขาตีหุ่นยนต์ผมนะท่านผู้ชม จะเห็นว่าอุปกรณ์ผมหายไปแล้วเห็นไหมทางด้านขวา ผมไม่มีทางด้านอุปกรณ์หุ่นยนต์ช่วยละ เดี๋ยวผมแอบก่อน ดูเหมือนฆาตกรจะมาตรงนี้ เขาน่าจะหาผมนะท่านผู้ชม เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเจอแม่มดสาวแล้วแต่เขาไม่เอาอะ ตอนนี้ดูเหมือนนักบินกองทัพจะเฮ้ยเดี๋ยวฆาตกรอยู่ใกล้เรานะ ฆาตกรอยู่ใกล้แล้วดูเหมือนว่าจะเห็นเราเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมแล้วผมก็วิ่งฉีกมาไงวิ่งฉีกมาแล้วก็ข้ามหน้าต่างไปหนึ่งทีข้ามหน้าต่างหนึ่งทีแล้วผมก็วิ่งฉีกมาทางด้านขวานะสุดขอบแมปแล้วก็ยังไงฆาตกรตีไปหนึ่งทีวืดนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ผมเข้ายังไงฆาตกร เอาเดี๋ยวฆาตกรตีอะไรยังไงยังไงยิงจากฆาตกรปาผีเสื้อมาแล้วผมก็พับไม้จังหวะนี้โอ้โหไม่น่าพับเลยนะท่านผู้ชม เมื่อกี้แบบ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้มันพับไม้ช้าด้วยนะเป็นตัวละครที่พับไม้ช้าด้วยนะแล้วผมก็วิ่งฉีกมาแมนนี่ไงวิ่งฉีกหาแมนใหม่แล้วเสร็จไปที่เรียบร้อยอีกหนึ่งเครื่องนะตอนนี้เหลือแค่2เครื่องเท่านั้นนะแล้วผมก็เตือนไงว่าผู้ล่าอยู่ใกล้เรานะจังหวะนี้ แล้วผมก็วิ่งเข้าแมสนี่ไงวิ่งเข้าแมสนี่ไง ยังไงฆาตกรยังไง ยังไงหาผมเจอไหมแล้วดูเหมือนว่าจะเจอนะท่านผู้ชมแล้วผมก็วิ่งมาหาไม้อย่างนี้แล้วก็พับไม้ไปที่เรียบร้อยนะฆาตกรดูเหมือนจะวิ่งอ้อมมาจังหวะนี้ดูเหมือนผมว่าจะวิ่งอ้อมไม่ทันนะเขาวิ่งเร็วมากแล้วผมก็สวนกระแสมาจังหวะนี้สวนกระแสแล้วฆาตกรก็ตีว่าพืชพืช หุย ผมพูดอะไร <laughs> โอ้ฆาตกรตีพลาดหลายรอบมากจังหวะนี้แล้วผมก็วิ่งมาแล้วผมก็สวนมาอีกหนึ่งทีนะท่านผู้ชมสวนมาอีกหนึ่งทียังไงฆาตกรยังไงแล้วผมก็เก็บผีเสื้อเลยไงเก็บผีเสื้อเลยไงแล้วฆาตกรก็พุ่งมาอีกหนึ่งทียังไงเห็นไม้นี้ผมยังไม่พับแล้วก็พับเป็นที่เรียบร้อยฆาตกรก็ตีพลาดหนึ่งทีฆาตกรพังไม้จังหวะนี้ฆาตกรพังไม้แล้วผมก็วิ่งหารถไงวิ่งหารถแล้วก็สวนหนึ่งทีสวนไปหนึ่งทียังไงฆาตกรตีฆาตกรตีใจเย็นมองหน้ากันนิดนึงมองหน้ากันนิดนึงมองหน้ากันนิดนึงแล้วฆาตกรวิ่งมาสวนอีกทีสวนอีกทีวนครับวนอีกหนึ่งทียังไง <laughs> ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากพาไม้ไปหนึ่งทีตอนนี้ผมตื่นเต้นมากฆาตกรพุ่งมาจังหวะนี้แล้วก็ โดนตีล้มไปที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนจุดเครื่องนะตอนนี้โอ้โห ถือว่าสวยมากนะแต่คือ ผมไม่ได้เอาทางด้านของ perk ที่แบบจุดครบ5เครื่องแล้วก็จะทำให้เราลุกขึ้นมาได้นะท่านผู้ชม จะทำให้เราหายเจ็บขั้นหนึ่งนะจังหวะนี้ผมก็โดนนั่งที่ห้อง MVP เป็นที่เรียบร้อยนะดูเหมือนว่าฆาตกร warp ไปเลย ฆาตกร warp ไปเลยดูเหมือนว่าจะเจอคนนะเจอคนนะเจอใครเจอใคร เจอใครยังไงแล้วแม่มดสาวก็โดนตีล้มเป็นที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้ดูเหมือนว่านักบินกองทัพจะมาช่วยผมนะ ตอนนี้เขาอุ้มแม่มดสาวไปแล้วน่าจะจับอุ้มนะท่านผู้ชม ยังไงนักบินกองทัพ เขาน่าจะมาช่วยผมนะ ช็อตนี้กระโดดลงมาแล้วนะกระโดดลงมาแล้วแล้วก็ดึงผมไปที่เรียบร้อยนะจังหวะ มาฆาตกรเสียงหัวใจอยู่ใกล้ๆยังไงยังไงยังไงแล้วก็โดนตีไปที่เรียบร้อยนะสำหรับนักบินกองทัพนะมี perk ของไทยด้วยนะ perk ของไทยด้วยนะ ยังไง ยังไงมันโดนแล้ว สวยมากนะนักบินกองทัพแบบตัดสินใจใช้ปืนยิงนะท่านผู้ชม คือเมื่อกี้ฆาตกรน่าจะตีผมนะเพราะว่าแบบนักบินกองทัพเขารู้อยู่แล้วยังไงเขาก็ล้มแล้วจังหวะนี้นักบินกองทัพก็ไปช่วยทางด้านแม่มดสาวมาได้นะแล้วดูเหมือนว่าประตูนี้แบบจะเปิดใกล้เสร็จแล้วไงดูเหมือนว่าจะเปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแล้วผมก็บอกตามเรามานะประตูเปิดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ ยังไงฆาตกรปาผีเสื้อมาแล้วก็พุ่งมาพร้อมโอ้โหสุดจัดสุดจัด ยังไง เอ้ยเดี๋ยวแม่มดสาวไปช่วยจริงดิ เขาไปช่วยนักบินกองทัพนะท่านผู้ชม โอ้ตีนี้แบบสามัคคีกันจัดคือผมแบบผมออกไปผมตายแน่เลยเพราะว่าผมไม่มีทางด้านของอุปกรณ์ช่วยเหลือนะแล้วนักบินกองทัพก็โดนตีลงไปที่เรียบร้อยนะ ดูเหมือนว่าเกมนี้จะออก2นะท่านผู้ชมไม่เป็นไรออก2ก็ถือว่าเสมอกันนะ ต้องขอบคุณทางด้านของนักบินกองทัพด้วยนะที่สละให้เรารอดนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมวิ่งออกเลยนะท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเขาน่าจะ ปล่อยเราไว้นะฮะ โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกมนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ไว้เจอกัน